สวัสดีค่ะ รายการแก้วสารพัดจะนึกทุกคำตอบของการมีสุขภาพดี วันนี้เราอยู่ที่ The Move Club ถนนราชพฤกษ์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของกายภาพบำบัดอีกครั้งหนึ่งแต่เราจะเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของกายภาพบำบัดระบบประสาท ซึ่งวันนี้เราเป็นเรื่องของสังคมผู้สูงอายุประเด็นปัญหาวันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ตามแก้วมาเลยนะคะ ในช่วงแรกของรายการแก้วสารพัดจะนึกทุกคำตอบของการมีสุขภาพดี วันนี้เราจะมาดูเรื่องของระบบประสาทเรื่องของสมองนะคะ แล้วก็ความเสื่อมของระบบประสาทสมองเนี่ยมันจะนำพาให้มีส่วน เสียหายในเรื่องของการเดินการควบคุมการเคลื่อนไหวนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของกายภาพบำบัดในการที่จะดูแลรักษาระบบประสาทนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ The Move Club นะคะกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุรษาโค้งประเสริฐ อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ ระบบการกายภาพระบบประสาทใช่ไหมคะซึ่งมันคืออะไรอะคะกายภาพระบบประสาทเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอะค่ะ
ค่ะ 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 กายภาพบำบัดทางระบบประสาทก็เป็นการออกแบบโปรแกรมเพื่อที่จะรักษาความบกพร่องของโรคที่เกิดขึ้นจากระบบประสาทค่ะ
ค่ะ
ซึ่งโรคที่เกิดขึ้นจากระบบประสาทก็มีหลากหลายโรคมากมาย
มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ถ้าแยกก็คือแยกอาจจะแยกเป็นโรคที่เกิดขึ้นจากหลอดเลือดสมอง เช่นที่เรารู้จักกันดีก็คือสโตรกหรือว่าผู้ป่วยมีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตอ่อนแรงครึ่งซีกหรือโรคที่เกิดจากการบาดเจ็บจากสมอง
ค่ะ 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 ค่ะ
เช่น เกิดอุบัติเหตุถูกรถชนแล้วสมองกระทบกระเทือนเนื้อสมองเนี่ยถูกทำลาย
อืม ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ก็มีอาการส่งผลให้เกิดการอ่อนแรงหรือว่าสูญเสียการเคลื่อนไหว
อ๋อ ค่ะเคลื่อนไหว
หรืออีกโรคหนึ่งที่เป็นกันเยอะแล้วก็มักจะเป็นในผู้สูงอายุก็คือโรคที่เกิดจากความเสื่อมของระบบประสาท
อ๋อ ก็คือโรคความเสื่อมระบบประสาทนี่ทุกคนเป็นไหมคะ
ไม่ทุกคนค่ะ
ไม่ทุกคนแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์
มีเปอร์เซ็นต์เยอะซึ่งเช่นผู้ป่วยที่
สูง
อายุสัก 60 ปีขึ้นไป
ค่ะ
ส่วนใหญ่พอมีอายุเพิ่มมากขึ้นความเสื่อมของโรคก็เกิดขึ้น แล้วถ้าไปเกิดความเสื่อมในสมองก็จะเป็นโรคเช่นอัลไซเมอร์หรือโรคพาร์กินสันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อแล้วกายภาพ ระบบประสาทใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
มันคืออะไรคะมันมีวิธีการยังไง
ค่ะ มันคือการเข้าไปแก้ไขความบกพร่องแล้วก็เวลาเราดูเราจะดูปัญหารายบุคคลค่ะคุณแก้วว่าผู้ป่วยหนึ่งรายเดินเข้ามาสมมุติเป็นโรคหลอดเลือดสมองเป็นอัมพาตครึ่งซีกเกิดปัญหาอะไรอ่อนแรงครึ่งซีกไม่สามารถทำกิจกรรมระดับไหนได้แล้วเขาจะต้องกลับไปทำหน้าที่อย่างไร
ค่ะ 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 อืม
นักกายภาพบำบัดก็จะประเมินวิเคราะห์แล้วก็ตรวจดูว่าจะทำอย่างไรออกแบบการฝึกอย่างไรให้มีการพัฒนากลับมาใช้ชีวิตได้ใหม่อย่างน้อยลุกขึ้นยืนได้เดินได้ช่วยเหลือตัวเองหรือสมอง
อืม ใช้ชีวิต ค่ะ
ค่อยๆใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำงานควบคู่ไปกับแพทย์ถูกไหมคะเพราะผู้ป่วยในลักษณะนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องไปโรงพยาบาลก่อนแล้วไปหาหมอมาแล้วแต่ว่าหมอก็อาจจะให้แค่ยาแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของสมองเนี่ยเราต้องการการฟื้นฟู
ใช่เลยค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มากกว่าการกินยาถูกไหมคะเราต้องการให้
ใช่ใช่
มี movement ของกล้ามเนื้อต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกายภาพในส่วนของระบบประสาทนี่ก็จะ tailor made ก็คือแล้วแต่ว่าคนไข้จะเป็นอะไรแล้วก็จะ
ค่ะ แล้วแต่
tailor made ไปตอนนี้ในที่มาส่วนใหญ่คนปัจจุบันเนี่ยค่ะที่เป็นสังคมผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะมีปัญหามาในโรคไหนเยอะที่สุดคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่นับอุบัติเหตุนะคะเพราะอุบัติเหตุเราอาจจะควบคุมไม่ได้
ค่ะค่ะ ค่ะถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมาด้วยโรคหลอดเลือดสมองที่มาคลินิกกายภาพบำบัดนะคะหลอดเลือดสมองที่มีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรคพาร์กินสันที่เป็นอันดับ2ที่มาแล้วก็มีความชุกเป็นในกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็ในเมืองไทยเราเนี่ยค่ะก็จะมี2โรคนี้เป็นหลัก
ค่ะ อันแรกนี่คืออัลไซเมอร์ไหมคะ
อันแรกเนี่ยถ้าเป็นโรคเนี่ยถ้าความชุกทางคลินิกเนี่ยอัลไซเมอร์เป็นโรคความเสื่อมทางระบบประสาทที่เกิดขึ้นมากอันดับหนึ่งแต่
ค่ะ อืม
น้อยคนที่จะรู้ว่าอัลไซเมอร์ก็สามารถออกกำลังกายและกายภาพบำบัดได้เพราะฉะนั้นจะถูก
นั่นสิคะ
ลืมและเก็บไปอยู่ในบ้าน
ละทิ้ง ใช่ค่ะ
ในคนเราก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นโรคที่มาในคลินิกกายภาพบำบัดก็กลายเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือพาร์กินสันซึ่งมันเห็นอาการผิดปกติการเคลื่อนไหวเช่นอ่อนแรงหรือพาร์กินสันเนี่ยเคลื่อนไหวลำบากแต่พออัลไซเมอร์เนี่ยมัน
เป็นเรื่องของความจำเป็นเรื่องของ
ความจำหรือความบกพร่องทางการรับรู้ความคิดแต่มีอาการทางการเดินแต่ว่าน้อยน้อยกว่าไม่เห็นชัดวันนี้เราก็เลยยังอยู่ในสังคมที่ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ยังไม่ทราบ
ค่ะ อืม ไม่ทราบ อ๋อถ้าอย่างนี้
ค่ะ
วันนี้ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะถ้าเกิดมีใครเป็นอัลไซเมอร์นะคะพาร์กินสันเนี่ยเราดูแลได้โดยกายภาพบำบัดอย่างน้อยที่สุดเราพัฒนาให้เขามีคุณภาพชีวิตหรือการใช้ชีวิตอยู่ได้ดีขึ้นอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ หรือออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเราก็จะสอนใช่ไหมคะว่าทำยังไง
สอนแล้วก็ให้เขาเรียนรู้ว่าเขาจะต้องออกกำลังกายอย่างไรหรือพอมาคลินิกเราเขาได้รับการตรวจประเมินและสอนเทคนิคแบบรายบุคคลไปกลับบ้านไปเขาควรจะออกกำลังกายท่าไหนหรือออกกำลังกายแบบทั่วๆไปเช่นเดินหรือถ้าใครยังสามารถที่จะวิ่งหรือออกกำลังกายแบบแอโรบิกอะไรเงี้ยมันก็จะส่งผลให้ไปชะลอ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ให้เลือดไปเลี้ยงที่สมองแล้วก็เกิดการ
เลี้ยง ค่ะ
มีการหลั่งสารอะไรบางอย่างที่ทำให้เกิดช่วยชะลอการดำเนินโรคได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอเคตอนนี้มันมีอุปกรณ์พิเศษอะไรไหมคะที่เราใช้ในเรื่องของกายภาพแบบนี้เพราะกายภาพทั่วไปอะค่ะเราก็จะรู้ว่าเขาก็จะมีเครื่องอัลตราซาวด์มีเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
shock wave หรือเครื่องอะไรก็ตามที่เขาใช้ในการกระตุ้นแต่ในเรื่องของระบบประสาทที่เรามีไหมคะว่าเรามีอุปกรณ์พิเศษหรือเครื่องมืออะไรที่เราใช้ไหมคะ
ค่ะจะบอกว่า เรื่องนี้ค่ะพอเป็นโรคทางระบบประสาทเนี่ยเครื่องมือก็มีแต่หลักที่นักกายภาพบำบัดทุกคนอยากที่จะใช้ก็คือ
ค่ะ
ให้ผู้ป่วยเนี่ยเคลื่อนไหวด้วยตัวเองเพื่อให้เกิดการเรียนรู้เทคนิคและฝึกฝนจนสมองเนี่ยกลับมาเคลื่อนไหวได้เหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กคนนึงเกิดมาค่ะก็ต้องเรียนรู้ที่จะแบบคลาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ตั้งคลานยืนแล้วเดินใช่ไหมคะพอประสาทมันสูญเสียไปเขาเหมือนเขาต้องกลับมาใช้ชีวิตใหม่ในการที่จะฝึกการเคลื่อนไหวที่มนุษย์ต้องการการเคลื่อนไหวยังไงเพราะฉะนั้นเทคนิคที่เราบอกก็คือมันจะเป็นเทคนิคที่จะช่วยฝึกให้ผู้ป่วยเนี่ยเป็นหลักก่อนแล้วเครื่องมืออุปกรณ์ก็จะเข้ามาช่วยเสริมเช่นอุปกรณ์ออกกำลังกายลูกบอล
ค่ะ อ๋อ
แผ่นการทรงตัวหรือว่าเครื่องช่วยพยุงต่างๆจะมาช่วยในการที่จะทำให้การฝึกมันมีความหลากหลายแล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็มีความไม่น่าเบื่อ
ค่ะ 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 ค่ะถ้าสมมติในกรณีที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุมาได้ไหมคะ
ค่ะ มาได้ค่ะเพราะว่าโรคทางระบบประสาทบางครั้งก็เกิดขึ้นกับ คนทั่วๆไป
ค่ะ
วัยรุ่นหรือว่าเมื่อไรก็ตามที่เกิดโรคทางระบบประสาทเกิดขึ้นแล้วต่อให้เป็นวัยไหนอะ
ค่ะ
อยากบอกว่าการฝึกกายภาพบำบัดมันมีความสำคัญแล้วมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถที่จะฟื้นฟูได้ถ้าคุณอาจจะมานอกเหนือเวลาแบบสายไปแล้วหรือว่าเกิดอาการที่มัน
ค่ะ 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 ค่ะ
บกพร่องมากเกินไปแล้วแล้วมาอย่างเงี้ยบางครั้งเราเป็นนักกายภาพบำบัดเองเรารู้สึกเสียดายแทนคนไข้
ค่ะ มากเกิน ลามไปตรงอื่น ถ้ามาเร็วกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้ามาเร็วกว่านี้ก่อนที่อาการจะลุกลามหรือมันบกพร่องแบบ
อืม ค่ะ
ติดเตียงไปละอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าทำไมนะใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ ยากขึ้น
ความรู้และความเข้าใจ ในเรื่องของกายภาพบำบัดกับผู้ป่วยระบบประสาทโดยเฉพาะไม่อาจจะที่เมื่อกี้คุณแก้วบอกไม่ใช่ผู้สูงอายุก็ได้
ค่ะ ค่ะ พวกนี้จะเป็นกลุ่มที่แบบอุบัติเหตุมาหรือไงคะหรือว่าเขาอาจจะเกิดมา
เด็กหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเองดาวน์ซินโดรมอะไรอย่างนี้เกี่ยวไหมคะ
ใช่ เกี่ยวค่ะดาวน์ซินโดรมหรือเด็กสมองพิการพวกนี้นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่กลุ่มพวกนี้พอเกิดมาแล้วก็พอถูกวินิจฉัยโดยแพทย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แพทย์ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบส่งลาว่าอาจจะต้องไปฟื้นฟูนะเพื่อที่จะให้ลูกหรือเด็กที่มีปัญหาสมองพิการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับมาทำหน้าที่หรือมีพัฒนาการให้ใกล้เคียงกับเด็กปกติหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ ก็คือสามารถยังทำได้ เมื่อกี้เราพูดว่าเรามีวิธีในการที่จะดูแลที่จะพัฒนาเขาให้ดีขึ้นสมมุติว่า
ค่ะ
ละเลยไม่รู้ว่ามีการที่จะกายภาพบำบัดได้
ค่ะ อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้เหล่านั้นคะถ้าเราไม่ได้ทำกายภาพให้เขาเลย
ค่ะ โอกาสในการที่จะกลับมาเคลื่อนไหวได้อย่างใกล้เคียงปกติหรือคุณภาพชีวิตในการที่จะช่วยเหลือตัวเองอาจจะสูญเสียไปและอาจจะเกิดความผิดปกติหรือสิ่งเช่นข้อติดกล้ามเนื้ออ่อนลีบอ่อนแรงจนกลายเป็นติดเตียงอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วมันก็จะพัฒนาเร็วขึ้นใช่ไหมคะคือพอเสื่อมแล้วมันอาจจะพัฒนา
ใช่ค่ะ พัฒนาเร็วขึ้นด้วยรอยโรคที่เสื่อมและกิจกรรมทางกายที่ลดลงอยู่ดีคนต้องเคลื่อนไหวใช่ไหมคะพอเราสูญเสีย
ค่ะ ค่ะ
การเคลื่อนไหวปุ๊บเราก็ต้องหยุดอยู่กับบ้านทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมไม่ได้ออกไปนอกบ้านไม่ได้ทีนี้
อืม ค่ะ
ปัญหาก็วนมาเป็นวงจรก็คือ ไม่แข็งแรงอ่อนแรง
อืม
ระบบทุกระบบก็ค่อยๆชะลอเสื่อมลงเขาอาจจะต้องแบบ
ลำบากกันหมดเลย
เสียดายลำบากทั้งตัวใช่ค่ะ
เสียดายโอกาส ใช่ไหมคะเสียดายโอกาสในการที่จะฟื้นฟูให้กลับมาเหมือนเดิมได้นะคะอันนี้เราได้ความรู้ในช่วงแรกมากมายเลยว่าเรื่องของกายภาพบำบัดระบบประสาทนะคะเดี๋ยวเรามาเบรกกันสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาลง
ใช่ค่ะเสียได้โอกาสค่ะ ค่ะ
detail วิธีการกันเลยดีไหมคะนะคะเดี๋ยวเราปิดเบรกกันสักครู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมา
ค่ะได้
ดูแลเรื่องวิธีการค่ะ